สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง Visavlog นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Yandere กันค่ะ ซึ่งว่าชื่อคลิปนะคะ ก็บอกไปแล้วว่าสูตรโกงเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณเล่น Yandere เก่งขึ้น หรือโกงขึ้นนะคะสำหรับมือใหม่ อย่างแรกนะคะ พิมพ์ DEBUG ไปนะคะ แล้วก็มาหลังต้นไม้ นี่ค่ะจะเป็นน้องปีศาจนะคะทำหน้าที่ซ่อนคนค่ะ สมมติว่าเราซ่อนรุ่นพี่ใช่ไหม นี่เราเขินต้นไม้เลย โอสนะก็งงเฮ้ยเขินอะไรของเธอเนี่ย นี่นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้ากด backslash ตรงหัวฝาไม่ก็ตรงคอคนนะคะ อันนี้กดตรงหัวฝา นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นตัวละครมาค่ะ ซึ่งมันทำหน้าที่ มันทำแบบว่ายังไงอะมันมีพลังวิเศษนะ แต่ว่าตัวที่เราเล่นเนี่ยมันไม่มีตัวผมทองเนี่ยอย่าไปเล่นกันนะทุกคน ซึ่งใช้ได้กับทุก patch นะลืมบอกไปเลย ส่วนตรงนี้ค่ะ เรากดตรงคอคนนะคะ ก็จะเพิ่มพวกพละกำลังชื่อเสียงบาบาที่ส่งผลต่อเรื่องการเล่นอะไรเงี้ย อันนี้นะคะสำคัญยูทูบเบอร์หลายคนก็ใช้กัน หรือว่าคนที่เล่น Yandere หลายคนก็ใช้ก็คือการไปซื้อกางเกงในที่ตลาดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบว่าช่วยยังไงอะส่งผลต่อเกมเหมือนกันนั่นแหละทุกคน อันนี้นะคะ เราเลือกเป็นกางเกงในวิ่งเร็วค่ะทุกคน อย่าลืมกลับไปเปลี่ยนที่บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวสอนวิธีเปลี่ยนด้วย นี่ กลับไปบ้านปุ๊บ นี่ค่ะถึงบ้านแล้ว อันนี้ลืมบอกนะ คือแบบว่าเราอ่ะไม่ได้เล่นนานมาก ลืมอัปเดตเลย นี่ค่ะทุกคน สีดำนะคะ กด E ไปเลย ก็จะสามารถใส่กางเกงในได้แล้วค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณที่มาดูนะคะ บ๊ายบาย